ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ที่บ้านไร่สองปานะครับตำบลหนองกวางอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ ปลาคาร์ฟปลาอะไรต่างๆ เจ้าของบ่อทำบ้านสวนบ้านตากอากาศนะครับ แล้วก็ ขุดบ่อเป็นรูปวงกลมนะครับ เป็นตัวยูคล้ายๆตัวยูแต่ว่าใช้พลาสติกรองพื้นนะครับบ่อ แล้วปรากฏว่าน้ำเริ่มมีสีเขียวนะครับ แล้วก็ปลาเริ่มตายนะครับ ก็เลยต้องหาวิธีการบำบัดน้ำนะครับ ก็เลยใช้กังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ของเรานะครับ ดูสภาพน้ำนะครับ เราดูสภาพน้ำนะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะ ออกเขียวแล้วก็กำลังจะเสียมากขึ้นเรื่อยๆ น้ำกำลังจะเน่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับฮะปลาก็จะเริ่มตาย ก็เลยต้อง ใช้เครื่องกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อที่จะประหยัดค่าไฟนะครับ แล้วก็ที่นี่ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ แต่เป็นไฟฟ้าปลายทางเป็นดีไซน์สวยงามมาก กังหันตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์นะครับ ค่าไฟ0 บาทนะครับ เรา รับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถ โทรติดต่อเราได้นะครับ